สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมากินปลาทอดน้ำกันนะครับ ก็มีปลาทอดแล้วก็มีแจ่วพริกสดนะครับ ก็มีพริกสด
ผัก
หอมแดง มี
ผัก
พริกแห้งตำแล้วก็มีอะไรคะมาตรงนี้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกมีผัก
ผัก
มีผักต้มนะครับ อ้าว เดี๋ยววันนี้เราจะมากินแซ่บๆกันนะครับ แซ่บๆเนาะ
แอบกินผัก
แซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆ อืม อื้อหือ
ตามด้วยกะหล่ำนึ่งกะหล่ำกับน้ำหวาน แซ่บแซ่บ
แซ่บแบบ
มามามาพี่น้องมากินกัน
มาครับมาพี่น้อง
จ้ะ
มากินน้ำกัน อื้อหือ